ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็มาจัดกิจกรรมอีกแล้วนะครับ ครบ 300 ซับนะครับผม ก็ตามสัญญาครับ มาแจกรถ 5 คันนะครับ เป็น BMW นะครับ ก็จะมีรถอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับ ก็คันแรกของผมนะครับ ก็เป็นคันนี้นะครับ BM นะครับ M8 นะครับ ทำมาให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปรับเอฟเฟกต์แสงให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูคันต่อไปเลยครับ คันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับ M5 นะครับ BM M5 นะครับ เราไปดูเลยครับในเกมเป็นยังไงนะครับ นี่ก็แบบปรับเอฟเฟกต์แสงแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คันต่อไปก็ คันนี้เลยครับ M4 ครับ เราไปดูในเกมกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับเอฟเฟกต์แสงนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คันต่อไปของผมก็ เป็นคันนี้ครับ X6M นะครับ BM X6M นะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ผมชอบนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมเลยครับ อันนี้ก็แบบปรับเอฟเฟกต์แสงอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เท่นะครับ ของแต่งมันเท่ดีนะครับคันนี้ เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์แสงดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ คันต่อไปก็ เป็นคันนี้นะครับ i8 นะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูในเกมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับเอฟเฟกต์แสงดูนะครับ ก็สวยใช้ได้เลยนะครับ รูปทรงของ i8 นะครับ โดดเด่นนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ก็กติกาคืนนี้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ เข้ามาก็บอกว่ามาจาก YouTube ฉลามบกนะครับผม ก็รับไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันคืนนี้นะครับ